โกงแบบไหนคะ
เมียตายแล้วมีลูกเลี้ยง
เมียตายมีลูกเลี้ยง
แต่จดทะเบียนสมรสที่ทางอ่ะ พ่อตาชี้ให้ปลูกบ้านปลูกอะไรปลูกอย่างบึ้มเลย
อ๋อไปปลูกให้เขาแล้วพอตายแล้วเขาพ่อทางโน้นก็เอาไปหมด
พ่อ อ่าพ่อตาตายแม่ยายก็กลัวเราอาจจะแย่งที่นาใจนี่งาเพราะว่ามันเป็นมรดกของเมียและเมียผมเป็นโรคเบาหวาน
อืม ค่ะ
เบาหวานเป็นโรคไตเขาก็สาปแช่งอย่าให้เมียผมตายอย่างนี้ก็สมใจนึกเขาพอลาเมียผมตายดำตีหน้าเต้าแย่งกันเก็บซองแย่งอะไรนู่นนี่เอาเลยตามสบายอยากได้บ้านผมเป็นเจ้าบ้านผมเซ็นให้เลยพี่
ค่ะ อ๋อ
ผมคิดว่าตายไปผมก็เอาไปไม่ได้
อ๋ออยากได้อะไรก็เอาไปเลยใช่ไหมอ๋อ
เออผมเมียปั่นไง
อิ
กลัวเราจะไปแย่งที่นาเพราะมันเหลือที่นาของแฟนผมอ่ะอีกสี่สิบห้าไร่
อืม
ก็คือถ้าแม่ยายตายก็ต้องเป็น ต้องเป็นของไอ้นัทกับผมอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ของไอ้นัทกับแฟนผมอ่ะแต่แฟนผมผมก็มีส่วนเอี่ยวอยู่ในนั้นเพราะผมส่งที่นาอยู่
ค่ะ
ส่งไอ้ไอ้สหกรณ์อยู่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้กรมที่ดินอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อตาก็บอกว่าแบ่งเนี่ยเองจะทำอะไรกินกินมันก็ทำปลูกบ้างก็ปลูกมาให้เต็มเนื้อที่ไปเลยปลูกให้เต็มไร่ไปเลยเขาชี้ให้ปลูก
แล้วแล้วทุกวันนี้ที่ดินก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้อะไรเลยผมเซ็นให้เขาผมไม่เอาเลยผมก็มาอยู่กับแม่ผมมาเลี้ยง
อืม